เมนูวันนี้เราจะแอ๊บไข่ผึ้งกันค่ะ อ่ะผึ้งสดๆนะสดกว่านี้บ่มีทำแล้วนะจ๊ะแม่เต้นเงียบๆเงียบๆนะคะ อันนี้ผึ้งหลวงนะคะ เราไปตีกันมานะคะ มีคลิปเต็มอยู่นะคะ คลิปตอนไปตีผึ้งนะคะ อันนี้แม่จะเอาแอ๊บผึ้งนะจ๊ะเอาห่อใบตองนึ่งนะคะ ได้ผึ้งหลวงแม่มันจะใหญ่กว่าผึ้งโพรงนะคะผึ้งโพรงผึ้งโกนผึ้งดินแต่ตัวมันจะเล็กนะคะ ตัวเท่าตัวมิ้มนะคะ แต่ผึ้งหลวงเนี่ยตัวเท่าตัวต่อนะ เท่าต่อหัวเสือเลยค่ะนะ ต่อยร้องจากเลยค่ะเนี่ย นะเมนูวันนี้แอบผึ้งกันอีกแล้วนะคะ
มาดูแม่แอ๊บไข่ผึ้งหลวงกันนะเจ้า ก็เอามีดมาหั่นนะเจ้า หั่นเป็นชิ้นพอดีพอดีนะ พอดีใบตองนะเจ้า ถ้าใบตองใหญ่ก็หั่นใหญ่ ใบตองน้อยก็หั่นน้อย ก็สุดแล้วแต่ เฮาทำกินเองนี่ก็ชิ้นใหญ่น้อยนึงนะเจ้า วันนี้แม่จะโรยด้วยเกลือป่นนะเจ้า วิธีแอ๊บไข่ผึ้งก็มีหลากหลายวิธีนะเจ้า จะราดด้วยน้ำผึ้งก็ได้นะเจ้า ทาน้ำผึ้งบางๆนะเจ้า อ่า ทาให้ทั่วถึงแล้วไปแอ๊บ มันจะมีความหวานแล้วก็ละมุนนะเจ้า อันนั้นก็ได้แหมรสชาติหนึ่งนะเจ้า หรือจะใส่ผงนัวนะเจ้า มันอันนั้นมันก็จะลำแหมแบบนึงนะเจ้า อ่า หรือจะใส่เกลือป่นแบบนี้ก็ได้ อันนี้มันจะได้ความมัน ความมันๆเค็มๆมันๆนะเจ้า ถ้าใส่นักมันก็เค็มนะเจ้า ก็ทำได้หลากหลายวิธีนะเจ้า แต่ละวิธีต้องแยกกันนะเจ้า น้ำผึ้งกับเกลือก็บ่เข้ากันเนาะ มันจะเค็มๆมันๆหวานๆแปร่มๆนะเจ้า ใส่น้ำผึ้งก็คือใส่น้ำผึ้ง ใส่เกลือก็คือใส่เกลือนะเจ้า แต่วันนี้แม่แอ๊บใส่เกลือเดี๋ยวจะใส่เกลือป่นนะ มันจะมีรสชาติเค็มๆมันๆนะเจ้า ผึ้งเฮามีเยอะนะเจ้า วันนี้ก็ถ้าจะได้หลายแอ๊บอยู่นะเจ้า ก็แบ่งพี่ชายบ้างนะเจ้า อ่า แล้วก็เก็บไว้แหมวันพุธก็ได้ ถ้ากินบะเสี่ยงก็ใส่ตู้เย็นไว้ มันบ่บูดบ่เน่านะเจ้า อ่า อันนี้ก็เกือบแก่แล้วนะเจ้า สีก็จะแดงๆนะ วิธีเลือกไข่ผึ้งอ่อนเนี่ยบ่ยากนะเจ้า สีมันจะครีมๆนะเจ้า อันนั้นเป็นของไข่ผึ้งอ่อนนะเจ้า ถ้าหังมันเริ่มแดงๆเนี่ยมันเริ่มแก่นะ ถามว่าอันนี้แก่ก็เกือบแก่นะเจ้า แต่บ่ถึงกับแก่นะ ถ้าแก่ไปเลยถามว่ากินได้ก็กินได้นะเจ้า แต่มันจะมีความหยาบนะเจ้า แต่ส่วนใหญ่เปิ้นจะคั้นเอา เอาน้ำอะ เอาน้ำไข่ผึ้ง แล้วก็ไปเจียวนะเจ้า หรือว่าเอาไปอ๊อดนะเจ้า อ๊อดใส่ไข่นะแซ่บนะเจ้า <laughs> อ่า ก็ทำได้หลากหลายเมนูนะเจ้า ไอ้ไข่ผึ้งเนาะจะทำเป็นนมผึ้งก็ได้นะเจ้า อันนี้เราจะเลือกวิธีแอ๊บนะเจ้า แอ๊บนี่ก็คือแอ๊บก็ได้สองอย่างนะเจ้า เอาไปนึ่งกับเอาไปย่างเตาถ่านไฟกลางๆนะเจ้า แต่ถ้าเราบ่มีเวลานึ่งดีกว่านะเจ้า เพราะว่าบ่ไหม้แน่นอนนะเจ้า แต่จะขาดความหอมของใบตองนะเจ้า ถ้าเราไปแอ๊บไปย่างนะมันจะมีกลิ่นหอมไอ้ใบตองเผาไฟนะ มันจะหอมเห็นแบบนึ่งนะเจ้า อันนี้เฮาก็จะนึ่งไว้ประมาณสักยี่สิบนาทีนะเจ้า ไข่ผึ้งสุกง่ายนะเจ้า ถ้ามันบ่สุกมันจะไปแยกจากกั๋นนะเจ้า มันจะเหนียวติดกั๋นเป๋นแผ่นนะเจ้า อ่า อันนี้ก็สุกเรียบร้อย มาดูข้างในกั๋นนะเจ้า อันนี้ก็หน้าต๋าไข่ผึ้งแอ๊บของเฮานะเจ้า กิ๋นกับข้าวนึ่งนี่แซ่บนะเจ้า อันนี้ก็อย่างตี้บอกนะ แก่ไปหน้อยนะเจ้า แต่ก็ยังกิ๋นได้นะคะ เนี่ยค่ะ แอ๊บไข่ผึ้งหลวงเจ้า